เดี๋ยวนะคนฮ่องกงแค่ชั้นสองพี่
แค่ชั้นสอง
ติดกล้อง
ติดกล้อง
แล้วผมนั่งชั้นตรงบันได
อือฮึ
สลบตั้งแต่นี่ไปยันนู่นเลยยังไม่ได้สติเลยหน้าหน้าหน้าธนาคาร เขาบอกว่าเขามีเพราะผมสีหน้า
อืม
ผมบอกว่ามันไม่มันไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ แล้วก็พวก เสือป่องมาแล้วนะพวกพี่ป่องอะมาที่เนี่ย
อ๋อพี่ป๋อง
เออแล้วก็ทีมงาน
พี่ป๋องเดอะช็อคอืม
ทีมงานล่าสุดของไอ้ไอ้เท่งผมจะตบกระบาลมันด้วยไอ้พวกเนี้ยมาลื้อทรงลื้อศาลของเขา
อืม อ๋อ
เพราะว่าเขากราบไหว้กันอะไรกันมึงมึงไม่เชื่อมึงก็อย่าลบหลู่
อืม อืม
บอกกล้าว่าผมผมว่าที่ไหนก็ได้พี่ที่ว่ามีเฮี้ยนๆ
อืม
ผมเป็นกินเงินพนันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อืม
ผมนี่ก็จอมขมังเวทเหมือนกัน
อืม
หลวงพ่อปานวัดบางโคน ไอเมนเผาผีอะผมนอนตั้งแต่หกโมงเย็นยันเจ็ดโมงเช้า แต่ว่าเราไม่ได้ไปลบหลู่แต่แค่เราต้องทำพิธีบอกเขาของทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมโอเค
แต่ถ้าว่าพี่เดินไปเนี่ยสังเกตทางชั้นสี่อะ
อืม
ถ้าเอาขวดพลาสติกขึ้นไปไว้นะ
อืม
ถ้าลมมันแรงปุ๊บ มันจะวิ่งออกหน้าปุ๊บแล้วมันจะสกรูถอยหลังมาหาพี่ เหมือนมันเล่นกับพี่
อืมโอเค
แล้วก็ ถ้ามากลางวันพี่จะเห็น
แสดงว่าชั้น
เนี่ยกลางคืนเนี่ยต้องพี่ต้องเห็นสองฝั่งเนี่ยพี่เดินเข้าหันหน้าออกนี่นะ
ครับ
แล้วพี่สังเกตให้ดีว่าสองฝั่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
เขาเรียกทางคนเดินกับทางผีเดิน
อืม
ชั้นสี่เห็นที่สุดแล้ว
ชั้นสี่นี่คือเฮี้ยนที่สุด
เออชั้นสามมันก็จะเป็นชั้นสองมันจะเป็นหิ้งเป็นอะไรชั้นสามก็แบบสเปเหระ
อืม
แต่ชั้นสี่นี่มีผมขึ้นไปนอน
แต่คือในแต่ละชั้นเนี่ยน่าจะมีเรื่องราวของเขาอยู่แต่ชั้นสี่นี่น่าจะแรงที่สุด
ก็คือว่าเหมือนคล้ายๆว่าชั้นสี่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ยืนสาวผม
ยืนยืนยืนสาวผมอยู่
ผมเห็นประจำก็คือว่า ผมนอนทุกชั้นเลยนะพี่ใช่ไหม
อืมอืม
ชั้นสี่อ่ะมุมนู้นอ่ะผมนอนทำคือพวกผมหนีพวกน้องๆผมปวดหัวเรื่องเรื่อง
อืม
มีมีคน ได้ยินเสียงว่าช่วยด้วยทั้งเพจเลยเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะ เชื่อผมอ่ะ
เฮ้ย
แล้วพี่มาแล้ว
ได้ยินจริงเหรอแต่เอาจริงๆผมอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้ยินนะ
แล้ว ก็ได้ยินกันทั้งเพจเลย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราให้พี่เขาเล่า
แล้วก็คือว่าแล้วพี่มาวันถูกด้วย
ครับวันนี้เป็นวันเปิดเลย
วันนี้ อ่า
ไม่ใช่เสียงหมอบีหมอบีปิดไวเลสไป
ก็คือ
บอกหมอบี้อยู่นี่หมอบี้กำลังให้เวลาเขาสัมผัสอยู่
แล้ว หมอบีก็ปิดไวเลสไปแล้ว
แล้ว พอถ้าพี่เดินขึ้นไปแล้วพี่ ถ้าแสงพี่มีน้อยพี่สังเกตเลยว่ามันจะมีคนเดินตามหลังพี่ผมพูดได้เลยว่า อย่าหลอกตัวเองคิดว่าไม่ใช่หรือว่าเขามาหาเราหรือว่าทางใครทางมัน
อืม
เราก็มาทำงานของเรา
แต่ว่าพี่เองก็เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งไง
ผมอยู่ที่นี่ผมไม่ต้องใช้ไฟพี่เชื่อว่าผมเดินตีนเปล่าเนี่ยผมชั้นสี่เนี่ยผมโดดลงมากับเพื่อนผมนี่เพื่อนผมปนิดคู่กันนะไอ้นั่นของมันแน่นกว่าผม
โดดลงมาเลยอืม
ผมก็ถือว่าเราศีลห้าเราแน่นเราไม่ผิดลูกผิดเมียผมอยู่ที่นี่มา
อืม
พวกจะมาเล่นผมผมก็นั่งครอบบอกคอมนั่นถามน้องเนี่ยไม่มีใครเห็นผมเนี่ยนั่งเนี่ยดูว่าผมจะให้มันเห็นแล้วว่า เพราะว่าผมอยู่ที่นี่เขาบอกกลัวไหมไม่กลัวกลัวคนมากกว่า
อืมใช่
แต่ว่า
ขนาดผมอยู่เขานี่เนี่ยยังมาเบียดเบียนเรื่องตังค์ผมเลย
คนในเพจเขาคุยกันอยู่ว่าเขาได้ยินเสียงว่า
โทษ
เพราะพวกอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยได้ยินกันทั้งเพจเลย
ทีครับพี่นี่ที่นี่เคยมีข่าวเรื่องพวกฆาตกร
หืม
เนี่ย
ฆาตกรรมอะไรบ้างไหม
เขาได้ยินเนี่ย
มีด้วยเหรอ
มันมีแบบพวกเก็บยาถีบลงจากข้างบน
เขาบอกเขาได้ยินเสียงชัด
ถีบลงมาจากข้างบน
นั่งนี่
มากเลยแต่ตรงนั้นน่ะไม่มีใครได้ยิน
โอ้โหมันที่ช่องลิฟต์อ่ะ ผมมาช่วยได้สองคน
เออพี่
อืม
มาช่วยทัน
อู๋ก็ไม่รู้เมื่อกี้แต่ว่า
ลูกคนจีน
อืม
ผม เดินเข้ามาเสียงร้องข้างบนโอวายโอวายแต่ผมไม่ออกนะว่าชื่ออะไร ผมก็พกปืนขึ้นไปสองกระบอกข้างหลังแต่ไอคนที่ว่าเป็นเจ้าของเงินอ่ะผมรู้จักเคยติดคุกลาดดีด้วยกันผมบอกว่าพี่ทำไมไม่ให้แม่มันโอนตังมาให้แล้ว
อืม
พี่เล่นถ้ามันตายเงินพี่ก็ศูนย์เออมึงพูดมีความผมขอได้ว่าล่ะถ้าขอไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะว่าไงเพราะผมเฝ้าอยู่ที่นี่ผมไม่อยากเดือดร้อน
อืม
แม่มันโอนเงินมาให้สามแสนโดยไม่กดนะ
อืม
และไอ้นี่ผมก็ไปส่งบ้านมันทุกวันนี้ก็ไปเที่ยวหาบ้านมันนะ
โอเค งั้นก็ขอบคุณพี่เปิ้ลมากนะครับขอบคุณนะครับยังไงวันนี้ทางทีมผมทูตสื่อวิญญาณจะขออนุญาตนะครับพี่เข้ามาเดินสำรวจเลย
เดินสำรวจเลยพี่แล้วก็ ยิ่งถ้าคนน้อยนะ ทิ้งทุกจุดเลยผมพูดได้เลยว่าแต่ละชั้นจะไม่
โอเคขอบคุณมากนะครับ
แต่หลังตีสามนี่แน่นอนเลย
นะ
หลังตีสาม
เที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยแล้วพี่มาวันพุธด้วย พูดได้เลยว่า
โอเค
คือมันโตที่มันค้างเนี่ยทีเด็ดเลย
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปหาคุณบีก่อนแล้วกัน
ฮัลโหลฮัลโหล
โอเคครับก็
เปิดเปิดเปิดไมค์แล้วได้ยินไหมฮะ
คุณบีได้
ผมเปิดไมค์แล้วได้ยินไหมฮะ
ฮะ
ได้ยินไหมได้ไหมผมเปิดไมค์แล้ว
ได้ยินแล้วครับได้ยินเสียงคุณบีละเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
คือ ไม่เล่าให้ฟังแต่แต่พี่เขาบอกว่าแต่ละชั้นมีความน่าสนใจอยู่
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็พี่บอกว่าทีเด็ดสุดคือชั้นที่สี่ แต่ เอ่อมีคนเนี่ยมีคนบอกว่า มีลูกเพจเราบอกได้ยินเสียงคนผู้ชายบอกให้ร้องขอเสียงช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงอะไรนะ
พี่อู๋ครับ พี่เขาบอกพี่อู๋อะมายืนตรงเนี้ยแล้วพี่อู๋มองขึ้นไปชั้นสี่จะเห็นเลย
จริงเหรอ
เอ่อล่มพัง อืม อะไรนะแต่เสียงอะไรไม่เข้าใจ
ได้ยินเสียงว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่พี่ เสียงใคร
เนี่ย ลูกเพจเขาได้ยินแบบเยอะมากชั้นสี่ก็หนึ่งสองสามสี่ชั้นก่อน
ตรงไหนอะชั้นสิบคือตรงไหน
คือคือ
ช่องสี่ตรง
ก่อนบนสุด
ช่องนั้นอ่ะ
ห้องใหญ่เหรอ
ถ้าชั้นสี่ก็คือก่อนบนสุด
เออ โอ้น่ากลัว
เราเราไอซูมอันนี้เข้าไปได้ไหมให้มันเป็นจุด
คือเรากำลังทำอะไรกันอยู่เหรอ
คือ
เขาบอกตรงเนี้ยเขาบอกว่ายืนมองจากตรงเนี้ยเห็นเลยดู
คือ
นี่นะ
คือนะตอนนี้คือผมผมพูดตรงๆนะครับว่าใช่ครับ พี่เขาว่าเล่าเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ว่า เอ่อ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งเล่าให้ผมฟังดิ
จะได้ยินเสียง
อย่าเพิ่งเล่าให้ผมฟังดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
อ๋อไม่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 ครับไม่ไม่อันนี้คือเสียงที่มา
อ่าฮะ
เสียงที่ที่ว่าทุกคนได้ยินบอกว่าเสียงช่วยด้วยอะครับ
อ่าฮะ
พี่พี่เขาเล่าให้ฟังว่า เออ
เดี๋ยวผมพาไปไหม
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมพาไปไหมว่าอยู่ตรงไหน
จริงเหรอ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินตามไปเจ้าตรงเสียงเจ้าของเสียงนั้นดีกว่า ป่ะป่ะเดี๋ยวเราเราให้เราให้คุณวีนำเรา
เอาเอาอะไรอ่ะ
คุณวีนำเราไปโอ้โห
เดี๋ยวเราไปดูนี้นี้ก่อน
อ่ะไป
อันนี้ไม่รู้มีคนเห็นยังเดินอยู่ตรงนี้มันมีสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
อ่าเป็นสระว่ายน้ำล้างแล้ว
อันนี้น่าจะเคยเป็นอดีตสระว่ายน้ำ
อดีตสระว่ายน้ำฮะต้นไม้ขึ้นรกไปหมดแล้วเดินเดินเดินระวังฮะเดินระวัง โอ้สระว่ายน้ำ
อันนี้คือสระว่ายน้ำ
ตรงนั้นรกแล้วอันนี้ผมเข้าใจว่าที่ตะกี้ไม่รู้เดินตรงนั้นอย่างที่มันมีเหมือนเหมือนมีศาลอะไรสักอย่างที่เขาตั้งอยู่ใช่ไหม
ยังยัง ครับกันในระหว่างนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลฟ์นะครับแล้วกดแชร์นิดนึงนะครับเรื่องราววันนี้ชักจะน่าสนใจแล้วนะครับแต่อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า
นี่นี่เนี่ยตรงเนี้ย
เรื่องที่ว่าได้ยินเสียงช่วยด้วยเนี่ยจริงๆแล้วพี่ผู้ชายพี่เปิ้ลเมื่อกี้นะครับที่เล่าให้เราฟังเขาเล่าให้ผมฟังก่อนนั้นแล้วว่ามีมีจริงๆแต่ตอนนี้ที่พวกผมอยู่กันนะตรงนี้ไม่ได้ยิน
นี่ก็นี่มันเป็นต้นต้นอะไรอ่ะ
ต้นโพ
ต้นโพ ต้นโพใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะมันมาขึ้นกินอยู่ตรงนี้ก็เลย ใครเอาเอาพวก เอ่อเรียกอะไรดีอะซาก มีพระด้วยแล้วก็มีกุมาร เอ๋
มี
เอา
เฮ้ย
ใจเย็นดิตกใจ นี่กุมารมีกุมาร อุ้ยอะไรอ่ะ คังคกปะกบคังคกเขียด
น่าจะเป็นเขียดกบ
อยู่ตรงกุมารเนาะ โอเค
คุณบีครับอยู่ตอนนี้เนี่ยมีจุดตรงไหนที่น่าสนใจบ้างไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว พาไปดู
อ่าโอเคเดี๋ยวพาไปดู
อ่าข้างล่างเรามีอะไรให้ดูไหมเอางี้ดีกว่า
ครับ
อันนี้อันนี้ผมเล่าอย่างนี้ก่อนนะ
อ่า
คือไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ
ไม่เชื่อครับ
โอเคเอ่อตอนนี้มันคือผมไม่ได้ยินเสียงเรียกที่ที่บอกตั้งแต่เข้า
เสียงมาอีกแล้ว
ฮะ
ฮะตอนนี้เลยเหรอ
เออเขาได้ยินกันอยู่ตลอดเวลาเลย
จริง
ตอน
ว่าช่วย
เหรอ
นี้นะ
ด้วยช่วยด้วย
อ๋อโอเค
เฮ้ยเอาจริงๆเดี๋ย
ได้ยินเลยไหมคุณฟัง
ผมไม่ได้ยินนะ
เดี๋ยวต่อใส่หูฟังฟัง
อ๋อโอเค
ตามแล้วนะ
นี่จริงๆผมใส่หูฟังฟังตามอยู่นะ
คือเอางี้เอาเท่าที่ผมรู้นะ
ครับ
มัน มันอะไรเนี่ยที่นี่มันมีความสลดหดหู่อยู่
จริงเหรอ
อ่าแล้วก็มันมีขอความช่วยเหลือจริงๆแล้วไม่ได้แค่นั้นตอนนี้มันเหมือนกับเอางี้ผมไม่แน่ใจนะเดาก่อนนะคือบอกก่อนนะว่าเดาเดาว่า
เหรอ อ่าอ่าเดาเดา
เออโอเคหนึ่งผมยืนยันว่าที่นี่มีคนมีคนเสียชีวิตจริง
มีคนเสียชีวิต
เสียแบบสลดด้วยเสียแบบไม่ดีอ่ะ
อืม
เสียแบบไม่ดีแล้วก็
อืม
ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นที่ร้างอ่ะน่าจะมีคนมาทำอะไรซีซัวเยอะ
อืม มาปล่อยของเลยประมาณนี้ป่ะ
อืมคือมัน ทำอะไรไม่ดีอ่ะทั้งทั้งอ่าอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วมันมี
อ่า
คนพยายามจะมาดึงวิญญาณ
ไปใช้งานอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
อ่าเขาก็เลยแบบว่าคือเท่าเท่าที่รู้นะเท่าที่รู้นะก็คือน่าจะดึงไปหลายละแต่ตอนนี้มันยังเหลืออยู่ที่ยังทำไม่เสร็จ
อืม อืม
ยังทำพิธีอยู่ไม่เสร็จ
อืม
เนี่ยน่าจะแบบเท่าที่รู้นะตอนนี้สัมภาษณ์ได้คือสอง แล้วก็ เราน่าจะต้องไปเจออะไรสักอย่างที่เขาทำพิธีไม่เสร็จ